สวัสดีครับวันนี้ Maxnews จะมารายงานข่าวเด็ดข่าวร้อนรอบวันครับคุมตัวอีกรายนะครับรวม 3 ผู้ต้องสงสัยคดีแทงฆ่าโหดนักเรียนสาวเผยมีสารภาพป้ายปริศนาโผล่นะครับ จากกรณีนางสาวอรวีสำเภาทองอายุ 18 ปีนะครับหรือน้องแอปเปิลนักเรียนสาวชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายของโรงเรียนประจำจังหวัดแห่งหนึ่งในจังหวัดระนองนะครับถูกแทงด้วยอาวุธมีด 17 แผลเสียชีวิตคาที่ขณะเดินเท้าเข้าซอยเปลี่ยวในซอยสำนักสงฆ์สะพานปลา ข้างโรงเจหมู่ 5 ตำบลบางลิ้นอำเภอเมืองระนองจังหวัดระนองนะครับขณะกำลังเดินทางไปหาเพื่อนสาวคนสนิทเมื่อช่วงค่ำวันที่ 28 กันยายนที่ผ่านมา เมื่อเวลา 14.00 น. วันที่ 21 ตุลาคม 58 จากกรณีการสนธิกำลังของคณะทำงานตำรวจชุดสืบสวน ได้ควบคุมผู้ต้องสงสัยลูกเรือประมง วัย 19 ปีจำนวน 2 รายนะครับจากท่าเทียบเรืออำเภอ คุระบุรีจังหวัดพังงาและได้ควบคุมผู้ต้องสงสัยซึ่งอยู่ในกลุ่มเพื่อนแรงงานต่างด้าวเพิ่มอีก1รายนะครับเมื่อกลางดึกที่ผ่านมาและนำตัวมาแยกสอบปากคำเพิ่มเติม ที่สภ.เมืองระนองในคดีต้องสงสัยร่วมกันฆ่า ร่วมกันก่อคดีโหดใช้ อาวุธมีดแทงน้องแอปเปิลนักเรียนสาววัย 18 ปีเสียชีวิตตั้งแต่คืนวันที่ 28 กันยายน 58 ที่ผ่านมาโดยผู้ต้องหาบางรายได้มีการยอมรับสารภาพว่ามีส่วนร่วมและรู้เห็นในการฆาตกรรมน้องแอปเปิลแต่ยังไม่เปิดปากถึงใครเป็นมือสังหาร โดยได้มีการแบ่งกำลังคณะทำงานชุดสืบสวน ทั้งจากตำรวจภูธรภาค 8 ตำรวจกองปราบปราม ตำรวจภูธรจังหวัดระนองและตำรวจสภ.เมืองระนอง นำตัวผู้ต้องสงสัยไปตรวจสอบประวัติพาไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลระนองและออกค้นหาวัตถุหลักฐานสำคัญที่เกี่ยวข้องไม่ว่า ชุดเสื้อผ้าที่สวมใส่หรืออาวุธสังหารเพิ่มเติมที่ใช้ในการก่อเหตุนะครับ เบื้องต้นผู้ต้องสงสัยบางรายนะครับได้สารภาพว่ามีการนำ ไปโยนทิ้งบริเวณป่าชายเลนข้ามคลองพื้นที่หมู่ 5 ตำบลบางลิ้น อำเภอเมืองระนองจังหวัดระนองนะครับหลังจากร่วมกันก่อเหตุฆาตกรรมทางเจ้าหน้าที่ตำรวจพยายามรวบรวมหลักฐานสำคัญ เพื่อขออนุมัติหมายจับผู้ต้องหาจากศาลจังหวัดระนองที่ก่อเหตุคดีสะเทือนขวัญนะครับ ภาพจากที่ตำรวจภูธรจังหวัดระนองมีการควบคุมตัวกลุ่มผู้ต้องสงสัยชายวัยรุ่น ต่างด้าว ทั้ง3รายทำให้เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักในสังคมออนไลน์ของประชาชนจังหวัดระนองบางส่วนมีการแสดงความคิดเห็นว่าทางเจ้าที่ตำรวจ จะจับกุมแพะโดยโยนความผิดให้กลุ่มผู้ต้องสงสัยชาวพม่าหรือไม่ ทั้งนี้ได้กลุ่ม บุคคลนิรนามทำแผ่นป้าย ไวนิลขนาดใหญ่ติดที่บริเวณปากซอยทางเข้าจุดเกิดเหตุข้างสำนักสงฆ์สะพานปลาหมู่ 5 ตำบลบางลิ้น อำเภอเมืองจังหวัดระนอง เมื่อช่วงก่อนบ่ายที่ผ่านมาด้วยข้อความว่าถึงคนร้ายตัวจริงน้องแอปเปิลต้องไม่ตายฟรีความลับไม่มีในโลกแต่อรวีสำเภาทอง ที่ห้องทำงานณกองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดระนองพันตำรวจตรี นรินทร์บุษยวิทย์ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดระนองเปิดเผยกับผู้สื่อข่าวว่าส่วนที่คณะนายตำรวจชุดสืบสวนได้ทำการควบคุมตัวผู้ต้องสงสัย ต่างด้าวไว้แล้ว รวม3รายนั้นยังไม่ใช่ผู้ต้องหาเป็นเพียงผู้ต้องสงสัยเท่านั้นส่วนที่มีผู้ต้องสงสัยบางรายให้การสารภาพว่า มีส่วนร่วมและรู้เห็นเหตุการณ์นั้นไม่สามารถเปิดเผยได้เนื่องจากอยู่ในบันทึกสำนวนการสอบสวนของเจ้าหน้าที่นะครับ การจับกุมแพะ ผู้ต้องหานั้นขอให้มั่นใจว่าทางตำรวจต้องนำผู้กระทำผิดตัวจริงมาพร้อม พยานหลักฐานสำคัญที่รวบรวมได้เพื่อที่จะสามารถขออนุมัติออกหมาย จับได้และเป็นที่ทราบกันดีว่า คดีนี้เป็นคดีที่ประชาชนทั้งประเทศให้ความสนใจโดยเฉพาะประชาชน ในจังหวัดระนองซึ่งในคดีนี้ต้องมีพยานและหลักฐานสำคัญตามกฎหมายที่สามารถดำเนินคดีเจ้าหน้าที่ตำรวจคงไม่ดำเนินคดีโดยที่ไม่มีพยานหลักฐาน ในภายหลังก็สามารถตรวจสอบคดีนี้ได้ หากทางเจ้าที่ตำรวจดำเนินการโดยขาดพยานและหลักฐานเจ้าที่ตำรวจก็จะถูกดำเนินการตามกฎหมายเสียเองคงจะไม่ทำแบบนั้นแน่นอนนะครับ เจ้าที่ตำรวจกล่าวนะครับ